วันนี้ วันที่สิบหกกุมภา หกเจ็ดน้องสเน็ก น้องสเน็กจะมาบอกหวย หัวจุกมาขายของจะบอกหวยไปด้วย ให้พ่อพี่น้อง ได้ซื้อหวยถูกหวยทุกคนเนาะให้โชคทุกคน เนาะ ตัวไหนว่าตัวไหนว่า หนึ่งสองสามติงตองติงติงตองติงดิงติงตอง จะเดินไปนี่แหละเดี๋ยวเขาไม่บอกหวยแม่จ๋า เอาตัวไหนเอาแดงแดง บอกแดง โอ้ย อะไรอีก บอกแดงไม่ก็ดี ก่อน ให้พูดแดงก่อน
สี่สาม
พูดอีก
สี่สาม
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โอ้มีพวงมาลัยมายาวมากเลยครับท่านผู้ชม ยาวมาตั้งแต่นู้น ประตูทางเข้าเลย มาที่ปู่องค์ดำครับ เดี๋ยวละใครเป็นเจ้าของพวงมาลัยเนาะ
มาจากขอนแก่น
ไหนครับ มาจากไหนครับ โอ้นี่เหรอครับ
ร่วมกันมานี่แหละ
อ๋อร่วมกันแต่ว่าคนที่เริ่มเริ่มแรกนี่คือพี่คนนี้เหรอครับอ๋อครับ
คนนี้มาจากขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่นสวัสดีครับ โชคดีเยอะไหมครับ
ก็ สำหรับ หนูเองก็ถือว่าเยอะอยู่
ครับผม
ใช่ไหม
ก็ถือเอาตัวเรานั่นแหละครับ
เพราะว่าเงินเทวดาถูกสิบบาทยี่สิบบาทก็ถือว่าเยอะค่ะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าเงินมันมีค่าเนาะ
ใช่ครับ
เงินเทวดานี่ยากที่จะได้
ยาก <laughs> ได้ตัวไหนครับนี่
สี่สาม
สี่สาม
ตรงตรง้
โอ ตรงๆเลย
เขาบอกมาคนทิ้งลูก
<laughs> โอ้บอกมาเลยคนนี้
คนทิ้งลูกแม่แม่
ได้นี่ได้
ขอเอา
ได้มาจังใดครับ ฝันบอกครับ หรือว่าจังใด
ก็ได้อยู่นี่แหละค่ะ
โอ้ได้ได้อยู่นี่มาขอ
เพิ่นอยู่นี่ล่ะ
กับฟันน้ำกันนี่แหละฟันแล้วก็อยู่นี่แหละค่ะ
อยู่นี่ โอ้ ครับ
มันก็เป็นตรงตัวเดียวกันยังสินะคะ
ใส่อีกพ่วงหนึ่งเนี่ยนะพ่อดึงมาเลย
ครับ
จริงงามที่จริงสองพันดอกจะพอดีเลยข่อยสั่งสองพัน้ดอกมันมีซ้ำ
โอ จักดอกก็ครับ สั่งมานี่
สองพันสั่งสองพันมันได้แค่พันหก
มันได้พันหก
โอ้ได้พันหก
เฮาก็กะ
แต่สั่งสองพัน
กะความยาวเพิ่น
อุ้ยนั่นเด้อันอันที่
สั่งสอง
บ่ถูกเนาะ
เหลือก็มีอยู่เด้
ว่าเป็นอย่างมันห่วย
มันบ่มีเข็มห้อยใส่ตัวเหลือหลายอยู่มันข้อยก็
อืม
มีมีดบ่ยังไปเบิ่งนะพ่อมีมีดบ่
ใส่พานไหว้เพิ่นนำ ใส่ผ้าเขาวแล้วนำ
นี่คือ
คักหลาย
สั่งสองพันดอกโอ้นี่
มาจับมาลูกมาน้องสแน็คมาจับเร็วจะได้บุญยาวๆลูกมาเร็ว
ได้โอ้มาจากนี่เหรอครับโอ้มาจากน้องคนนี้โอ้
ก็ชอบอาจารย์เนาะ แกชอบอาจารย์
ครับ
ให้สี่สามตัวเดียวเลย
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวให้ยาย
อืมสี่สามตัวเดียวเลย
พ่อแม่
โอ้นี่พ่อ
พ่อแม่เพิ่น
นี่เหรอพ่อ
ใช่นี่พ่อแม่จ้ะ
คนนี้แม่อ๋อครับ น้องจุก
น้อง
น้องจุกนำ
น้องจุกให้
น้องสแน็ค
โชคครับน้องสเน็ก
ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะจ้ะ
ครับ เออทั้งหมดทั้ง
สี่สามบักหลาเขียนให้สี่สามเขียนให้เพิ่นอยู่บ้านนั่นแหละ
ครับ อยู่นี่เมื่อรุ่นเลขกันนั้นทุกคนก็เว้าถึงน้องทุกคนเลยครับ
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปให้อยู่โพนนิโพนนิสัยสี่สามเขียนให้ทุกคนเลยหนูพาเพิ่นไปขายบ่อรถแหมค่ะ
ว่าได้ โอ้ครับ
น้องเขียนให้ตัวตรงๆเลยค่ะสี่สาม
พี่พี่เพิ่นก็ไป ที่เพิ่นมามื้อนั้นศูนย์หกสามเพิ่นก็ไปขอเอาอยู่เรือนเลยค่ะนี่ขอนำน้องสี่สาม
ครับ อื ม ครับ
แม่นเพิ่นก็เขียนให้สี่สาม
อืม
เพราะว่าไปไป
แม่นจ้ะแม่
ไปจังไปจังหวัดเลยเพิ่นไปเขียนเก้าห้าเออเก้า
แม่ลองถามเอานำน้องแล้วแต่น้องมักให้วันโกนกับวันพระเดะแม่
เก้าเก้าห้าให้กับเจ้าก็โทรมาก็โอนให้ผู้ละ
วันโกนกับวันพระน้องจะให้ตรงตรงเลย
เพิ่นก็โอนมาให้น้องเรียนหนังสือผู้ละสามร้อยผู้ละ
อืมครับผม
บอกสี่สามก็คือสี่สาม
พันผู้ละสี่ร้อยห้าร้อยจ้ะ
ครับผม
คนถูกหลายถูกหลาย
งวดก่อนน่ะก็ให้
แม่นอยู่ครับคนถูกนำน้องหลาย
อันนี้เพิ่นนี่ได้สองงวดแล้วจ้ะจ้ะนี่
อยู่ ผมก็ขนลุกนะ
ได้สองงวดนี่หนูก็เลยว่าสิไปให้เพิ่นไปบูชาธูปมาให้เพิ่นจุดอีก
อืม ครับ มื้อนี้สิจุดแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
น้องสิบอกปากเดะแม่
อ๋อครับ
นี่เด้เพิ่นเอาเงินให้เพิ่นเอาเงินให้ซื้อขนมมื้อนั้น
น้องเส น้อง ไหน
แม่เอาเงินเอาเงินเอฟ
เงินซื้อขนมอยู่ไหน
ซีให้ เอาเงิน เอฟ ซี ให้ให้เพิ่นดูหน่อยสิลูก
เดี๋ยวเอฟ ซี ให้ตังค์เท่าไหร่
เออ จะไปซื้อน้ำ <chuckles>
ซื้อน้ำอะไรลูก นี่บอกไปฟังเป็นนั้นเราไปกันเถอะเรา
กี่ขวบ <laughs>
ได้ไปซื้อน้ำอะไรคะ
จะซื้อน้ำ อ๋อ
เออแตกแล้ว
เนี่ยใส่แว่นตาเหมือนอาจารย์นอตตี้ด้วย
ไม่มีดื้อมากเลยวันนี้
อืม
อุ้ยก็ได้อยากกินน้ำโออิชิตัน
เออให้เขาใจดีก่อนไป
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้
ไปดื่มน้ำก่อนก็ได้ลูก
นี่นี่ยากเพิ่นยาก
<laughs>
เพิ่นม่วนเพิ่นม่วนเพิ่นได้จักรยาน
ครับ
เอฟ ซี ซื้อมาฝาก
โอ้ได้จักรยาน
แม่น
ที่ซื้อมาให้
อ๋อ
แล้ว
พวกแม่
อัน
ก็
ก็ได้น้ำเพิ่นล่ะก็ได้น้ำปู
นี้คุณยายบ่นี่ครับ
บ่อันนี้เพิ่นถูกเลข
พร้อมได้น้ำเพิ่
อ๋อ
นำเรา
นพร้อม
เพิ่นถูกนำ
รู้จักกันแม่น
แม่นจ้ะ
อ๋อแม่ก็ถูกนำบ่ครับ
จ้ะถูกนำกันเบิด ถูกเบิดแล้วจ้ะ
น้ำ
อ๋อครับ
อยู่นี่ถูกนำ
อยู่
โอ
เลาเบิด
สมุทรปราการเพิ่นก็โอนเงินมาซื้ออั่นให้
้
น้อง
จ้ะซื้อ
โอ
แม่น
เพิ่นก็
จักรยาน้ให้เมื่อวาน
ปูเพิ่นก็ให้น้อง
ครับผม
นี้
น้องก็มาให้
อืม
อยู่บ้านนาคำน้อยอำเภอ
ต่อ
อืม
หนองกุงศรีจ้ะแม่
อ่าบอกบ้านเพิ่นนำแหน่ลูก
อืม บ้านนาคำน้อยเขาเจ้าก็ไปหาอยู่บ้านเลยจ้ะ
บ้านนาคำน้อย อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัด
แม่น
จ้ะ
กาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ข้ามสะพานเทพสุดาไปแม่นบ่ครับอืม
แม่นค่ะข้ามไปเลยจ้ะ
เพิ่นเว้าว่าจั่งซี้แม่ถามเพิ่นเพิ่นว่าปู่ซื้อกับเพิ่นปู่บอกเพิ่นเพิ่นก็เลยมาบอกพวกแม่โต
ครับ อืม
บอกปู่ปู่องค์ดำบอกน้องสแน็ค
เพิ่นว่า
ครับ
น้องสแน็คก็มา
มีปู่องค์ดำแต่น้องสิมักให้วันโกนกับวันพระเดะจ้ะน้องสิเว้า
บอกพวกแม่โต
อืม
ได้ได้บ่ค่ะ
ปากออกมาเลยสี่สามค่ะ
อืม
ตรงตรงเลยคันน้องได้ตัวใดน้องก็สิหลุดปากออกมาเว้าเลย แล้วก็
อืม
มักมาเขียนให้พี่สาวเบิ่งอยู่ในห้องอะจ้ะ
ครับ
มื้อนั้นเพิ่นก็มาเขียนสี่สามพี่สาวก็ยังว่าอุ๊ยจะซื้อหมื่นคูณหมื่นเลย
อันนี้เป็นพี่สาวบ่ครับเนี่ยอ๋อพี่สาวแท้ๆเลย
แม่นค่ะเป็นพี่สาวของแท้ๆเลยค่ะ
ครับอืม
แต่ห่างกันกับน้องยี่สิบปีอะจ้ะ
อื ม ลูกหลง <laughs> ลูกหลง
แม่นจ้ะ
มีน้องชายผู้เดียวนี่บ่ครับ
บ่ค่ะ มีหนูมีน้องชายสามคนพู้นเดะค่ะ
อืมอันนี้ผู้น้อยสุด
อันนี้ผู้น้อยสุดเลยค่ะสุดท้องค่ะ
อ๋อ สุดท้องเลยครับ อืม ชื่อ Snake นี่ก็แปลว่างูเด้เนาะ
น้องสแน็คค่ะ สแน็ค
Snake นี่แปลว่างูใช่ไหม
ใช่
อยากได้นั่น
เพิ่น
อืม
อยากได้
เพิ่นมักปู่องค์ดำแรงแต่เพิ่นก็อยากมาหาปู่องค์ดำจ้ะ
อืม ครับ น้องเขา เขาพูดถึงปู่องค์ดำนี่นานหรือยัง
สงสัยมี
อันเขียนบาให้แน่
อ่า
น้องเขาเว้าถึงปู่เนี่ยนานแล้วบ่ครับ
อั่น เพิ่นแบบ แม่เพิ่นมาหาปู่องค์ดำนี่หลายเที่ยแล้วเดะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นมาเพิ่นก็มักปู่องค์ดำเลย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นมีได้ยินเสียงมีเงามากระซิบข้างหูเพิ่น
อืมอืม
แล้วเพิ่นก็เว้าตัวเลขออกมาเลยค่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากมาหาปู่องค์ดำตลอด
แล้วจะได้บอกให้ลูก
อา
บอกให้
เพิ่น
ครับ
ลูกไป
รักปู่องค์ดำแรงอะ
แม่จะได้
ครับ
จ้ะ
บอกให้ลูกลูกไผ่ไปลูกไผ่ก็อยู่
ผม
ค่ะแม่
น้องสี
ค่ะ อยู่หนองสีบ่แม่
น้องสี
อ๋อ อยู่ใกล้ใกล้เลยค่ะ จากนาคำน้อยก็สิบเจ็ดกิโลหนึ่งแม่
ที่บ้านนาคำน้อย
แม่นจ้ะ
เพราะว่าเขียนให้แน่เขียนให้แน่
แล้ว แล้วงวดนี้นี่น้อง น้องยังบ่ได้เว้าตัวเลขหยังออกมาเลยแม่นบ่
น้องนี่น้องบ่ทันได้เว้าตัวเลขเดะค่ะ แต่ว่ามีมาเขียนบอกพี่สาวอยู่มื้อวานนี้
อา อืม
นี่ค่ะ พี่สาวถ่ายรูปไว้อยู่
ไหนเขียนให้
เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
หมู่บ้านนี่
แต่มื้อวานนี่น้อง อั่น น้องเขียนบอกอยู่ค่ะ
อันนี้บ่น้องเขียนไว้บ่นี่
แม่นค่ะ แต่น้องสิเขียนตัวเลขกลับหัวอยู่
ไหนกันนะ
เออตัวเลขกลับหัวนี่น่ะครับ <chuckles> เดี๋ยว
เดะค่ะ แม่นค่ะ
ๆถ่ายไว้เด้อเดี๋ยวจะ
เจ็ดหก
เพราะว่า
เป็น
หก
น้อง
หยังครับ
แปด
หัวแต่อยู่อนุบาล
เจ็ดหกกับหกแปด
น้องก็เลย
แปดหกแปด
อั่น
หรือ แปดเก้า อิหยังจั่งซี้ล่ะครับ
แต่ก็บ่ทันชัวร์ปานใดเดะ
อัน
ครับ
ค่ะแต่ว่าชัวชัวร์ก็คือวันพระใหญ่จ้ะ
นี้นี่ เจ็ดหก
อืมครับ
เจ็ดหกเจ็ดเก้าก็ได้นี่
อืม
ครับ
แปดเก้าแปดนี่ก็ได้นี่
ครับหกแปด ก็ได้หกเก้าก็ได้
หกตรงของเราเนี่ยนะเราให้ตรงเลย
ครับ
เขียนเลยเขียนไว้นี่
อืม
อืม
แต่น้องสิเขียนอั่นเลขกลับหัวเดะค่ะ
แปลแล้วยากแล้วให้ตรงเลย
จะเป็นเก้าก็ได้ เป็นหก
อืม
เก้า
ก็ได้ค่ะ
ครับแม่น
เพราะว่าน้องมักเขียนเลขกลับหัว
เออเก้ากับหกเออ เลขเจ็ดกับเลขแปด
อันนี้น้องเขียนใส่กระดานบ่ครับนี่
น้องเขียนใส่อั่นกระดานของเด็กน้อยเขียนเล่นแหมค่ะ
ใส่กระดาษ
ที่ว่าลบได้แล้ว
อืม อา
เขียนได้ลบได้จั่งซี้อะจ้ะ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
เนี่ยมาเบิ่งได้เลขหกกับศูนย์
สัมภาษณ์คนสวยเลยนะ วันนี้คนสวยสัมภาษณ์เลย
<chuckles>
น้ำกันเมื่อทุกคนเราผู้ใดมา
เพราะว่าเลขหกก็แม่นแล้วมันเป็นเลขเก้า
นี่ดูท่านผู้ชม ไปไหนกันแล้วไม่รู้ น้องสเน็กไปซื้อน้ำยังไม่กลับมา
น้องมาเขียนเลขกลับหัวแม่เป็นหกก็ได้เป็นเก้า
นี่
เป็นหกก็ได้เป็น
ก็ได้
นี่ผู้โชคดีทั้งนั้นเลยนะ
เก้าก็ได้
ได้จากน้องสเน็กทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ได้จากน้องสเน็กเหมือนกันใช่ไหมครับนี่
อาม่ากลุ่มเดียวกันนี่ล่ะ
มากลุ่มเดียวกัน นี่
อ่าไปไหว้
เอาไปใส่ครับหัน
นี่จะไปไหว้ปู่นี่
อ๋อ ไว้ปู่อนันตะนะครับ ครับ ทุกคนได้จากน้องสเน็กทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ดู นำมาไหว้ปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับ อันนี้กี่ดอกครับ อันนี้ได้
อันนี้รวมกันนะคะพอดีมัน
อ๋อรวมเลย ไม่ได้ร้อยใช่ไหมอันนี้ครับ
อันนี้ไม่ได้ร้อยจริงๆแล้วว่าจะเอาสองพันถึงตรงนั้นแต่ว่า
อันนี้ไม่ได้ร้อยนำ อ๋อครับนำมาถวายเป็นพานแบบนี้เลย
แต่ว่าเอาเอาเอาทีละละงวดไง
ครับ
ถ้างวดหน้าก็จะเอาเยอะ
เออครับ
เอาเยอะกว่านี้หลายๆอย่าง
อืม อันนี้มาถวายเป็นพานเลยนะครับ อันนี้
คิดว่าจะเอาดอกไม้ตั้งแต่ยังไม่ถูกเนาะพอได้ดอกไม้นี่ก็
ครับ โอ้ล่วงแล้วคุณพี่ คุณพี่นี่เป็นอะไรกับน้องสเน็ก
ก็ไม่รู้จักกันต้องเป็นลูกศิษย์อาจารย์
เป็นญาติกันเหรอ อ๋อ
เหมือนกัน
ครับ เป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนกัน <laughs> ได้จากที่มาที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นี้นะครับ ก็ได้รับโชคจากน้องสเน็กหัวจุก ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวด้วยนะครับ